คลิปนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่มันถูกส่งมาให้แค่บางคนเท่านั้น บางคนที่หัวใจยังไม่ยอมแพ้ต่อความรัก บางคนที่เจ็บมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ยังศรัทธาในคำว่า รักแท้ ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ อย่าปัดทิ้ง เพราะจักรวาลอาจกำลังส่งสัญญาณถึงคุณ ใช่ มันไม่เคยพลาด และครั้งนี้มันกำลังพาคุณ ไปหาคนที่ใช่จริง ๆ จักรวาลไม่เคยเล่นตลกกับหัวใจใคร ทุกจังหวะที่คุณเจ็บ ทุกครั้งที่คุณร้องไห้ ทุกการจากลาที่เหมือนจะไม่มีเหตุผล มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคร้าย แต่มันเป็นบททดสอบ เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับรักแท้ รัก นี่ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อให้ใครรักกลับ เพราะเมื่อรักแท้ปรากฏ คุณจะไม่ต้องพยายามมากเกินไป มันจะเกิดขึ้นเอง ง่าย แต่ลึกซึ้ง เงียบ แต่ชัดเจน จักรวาลอาจพาใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ และก็เอาเขาออกไป แม้คุณจะยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร แต่ความจริงคือ จักรวาลไม่ได้แย่งใครไปจากคุณ มันแค่พาเขาออกไป เพื่อเปิดทางให้คนที่ดีกว่า เหมาะกว่า และรักคุณมากกว่าคนเดิม เข้ามาแทนที่ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่หัวใจยังไม่หายดี จงรู้ไว้เถอะว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ให้ความรักครั้งใหม่ ความรักที่คุณคู่ควร บางครั้ง คนที่ใช่จะเข้ามาตอนที่คุณเลิกตาหา ตอนที่คุณกลับมาโอบกอดตัวเอง ตอนที่คุณเลือกจะรักตัวเองมากพอ จักรวาลถึงจะส่งเขามา เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความขาด แต่มันเกิดจากความเต็ม คนสองคนที่เต็มพอ แล้วเดินเข้ามาหากัน เพื่อแบ่งปันไม่ใช่แค่เติมเต็ม คุณอาจเคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงพาแต่คนที่ทำร้ายหัวใจคุณเข้ามา ทำไมความรักถึงไม่เคยอยู่กับคุณนานๆ แต่ความจริงคือ มันคือบทเรียน เพื่อให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และเพื่อให้คุณจำแนกให้ออกว่า ใครคือของจริง ใครแค่ผ่านมา และใครที่จักรวาลเลือกให้จริง หาหะ เพราะรักแท้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นพลังงานที่ดึงดูดกันมา มันเกิดขึ้นเมื่อคลื่นพลังงานของคุณพร้อม และเมื่อใจของคุณส่งความถี่ที่ตรงกับคนอีกคน เขาจะเดินเข้ามาเอง ไม่เร็ว ไม่ช้าเกินไป แต่พอดีที่สุด และคุณจะรู้ทันทีว่า นี่แหละคือคนที่รออยู่ ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องตาหา แค่เป็นตัวคุณในแบบที่จริงใจ ซื่อสัตย์กับความรู้สึก เชื่อมั่นในพลังของความดี แล้วปล่อยให้จักรวาลทำงาน เพราะมันทำหน้าที่ได้ดีกว่าที่คุณคิด คุณแค่ต้องเปิดใจ และเชื่อเถอะว่า ถ้ารักแท้มีอยู่จริง มันกำลังเดินทางมาหาคุณ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ อย่าเสียดายคนที่จากไป อย่าโทษตัวเองที่ความรักเคยล้มเหลว และอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่คุณรัก คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง และมันกำลังหล่อหลอมคุณ ให้กลายเป็นคนที่คู่ควรกับใครบางคน ใครบางคนที่กำลังฝ่าพลังงานของจักรวาล เพื่อมาอยู่ข้างๆคุณ ไม่ใช่แค่ในวันที่คุณเข้มแข็ง แต่รวมถึงในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ความรักไม่เคยทำร้ายใคร คนที่ไม่เข้าใจความรักต่างหากที่ทำให้มันเจ็บ และถ้าคุณเคยเจ็บ แปลว่าคุณเคยรัก และถ้าคุณยังเชื่อในความรัก แปลว่าคุณยังมีหวัง และถ้าคุณยังมีหวัง จักรวาลยังทำงานอยู่ มันยังจัดเรียงเส้นทางให้คุณ ยังประสานพลังให้คนที่คู่ควรกันได้พบกัน ไม่ว่าต้องใช้เวลากี่วัน กี่เดือน หรือกี่ปี อย่ารีบร้อน เพราะบางที การรอคอยนั้น อาจพาคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยฝันไว้ บางที คนที่คุณจะได้รักในอนาคต อาจเป็นคนที่รักคุณมากจนคุณเองก็คาดไม่ถึง และเมื่อถึงเวลานั้น คุณจะเข้าใจว่าทำไมจักรวาลถึงพาทุกคนออกจากชีวิตคุณ เพื่อให้เขา แค่ เขา คนเดียว ได้มีที่ว่างในหัวใจคุณอย่างแท้จริง เพราะทุกความรู้สึกที่คุณเคยให้ไป มันไม่เคยสูญเปล่า เพราะทุกความดีที่คุณเคยทำ มันยังสั่นสะเทือนอยู่ในพลังงานของจักรวาล และเพราะทุกการให้อภัยที่คุณเคยเลือก มันกลายเป็นแสงนำทางให้ใครบางคนที่กำลังเดินมาหาคุณ ใครบางคนที่เกิดมาเพื่อรักคุณอย่างที่ไม่มีใครเคยรักมาก่อน คุณอาจยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน แต่อย่าแปลกใจถ้าวันหนึ่ง เขาจะเข้ามาแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องร้องขอ และอยู่ต่อแบบไม่คิดจะจากไป เพราะรักแท้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของการเติบโต ของการอดทน ของการผ่านบททดสอบมามากพอจนหัวใจกลายเป็นสนามแห่งความเข้าใจ และเมื่อคุณพร้อม เมื่อจิตใจคุณไม่ร้องไห้เวลาเห็นคนอื่นมีความสุข เมื่อคุณไม่รู้สึกขาดเวลาที่อยู่คนเดียว เมื่อคุณสามารถเดินอยู่ในความเงียบโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว จักรวาลจะเริ่มขยับ พลังงานจะเริ่มเรียกหากัน และในที่สุด ใครบางคนที่เหมือนคุณในอีกด้านหนึ่งของโลก จะเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร และเมื่อเวลานั้นมาถึง ไม่มีอะไรจะขวางกั้นได้ ไม่ใช่ระยะทาง ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่บาดแผล เพราะรักแท้จะรักษาทุกอย่างที่เจ็บ จะเยียวยาทุกอย่างที่เคยพัง และจะทำให้คุณรู้ว่าการอดทนรออย่างมีศรัทธา คือการเลือกที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต อย่าคิดว่าเขาจะมาในรูปแบบที่คุณเคยฝันไว้ เพราะจักรวาลมักจะให้ในสิ่งที่ดีกว่าที่คุณขอเสมอ เขาอาจไม่หล่อ เขาอาจไม่รวย แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เขาจะฟังคุณแม้ในเรื่องเล็กน้อย และเขาจะไม่เดินจากไปตอนที่คุณอ่อนแอที่สุด รักแท้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือการเลือก การเลือกที่จะอยู่ การเลือกที่จะเข้าใจ การเลือกที่จะไม่ปล่อยมือ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรน่ารักเลยในตัวเรา จักรวาลรู้ว่าใจคุณต้องการอะไร มันเลยคัดกรอง มันเลยล้างทุกคนที่ไม่เหมาะออกไปจากชีวิตคุณ มันไม่ได้แกล้งให้คุณเหงา แต่มันกำลังปกป้องคุณจากคนที่รักไม่เป็น มันกำลังปั้นใครบางคนให้โตพอ ให้เข้าใจพอ เพื่อที่เขาจะไม่ทำลายหัวใจของคุณแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง เพราะคุณไม่เหมือนใคร เพราะพลังของคุณแตกต่าง เพราะคุณรักลึกเกินกว่าที่ใครบางคนจะรับมือได้ จักรวาลจึงต้องใช้เวลาคัดสรร และเพราะคุณคือผู้ถูกเลือก มันจึงไม่ยอมให้คุณได้รักใครง่ายๆ ไม่ยอมให้ใครก็ได้เข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจคุณ มันจึงรอและให้คุณรอ รอคนที่คู่ควรกับความรักทั้งหมดที่คุณมี รอคนที่พร้อมจะเติบโตไปพร้อมกัน และรอคนที่ไม่ใช่แค่รักคุณแต่เลือกคุณทุกวัน และใช่ มันใกล้เข้ามาแล้ว ความรู้สึกบางอย่างที่คุณเองก็อธิบายไม่ได้ ความคิดถึงบางอย่างที่ลอยมาทุกคืน ความฝันแปลกๆที่เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ สัญญาณเล็กๆที่คุณเจอระหว่างทาง ตัวเลขซ้ำๆ เพลงเก่าๆ หรือคนแปลกหน้าที่สบตาคุณนานกว่าปกติ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือรหัสสลับจากจักรวาล บอกคุณว่าเขากำลังใกล้เข้ามา บอกคุณว่าคุณต้องเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะคนที่คุณกำลังรอ ก็กำลังรอคุณเหมือนกัน เขากำลังถามจักรวาลว่า เมื่อไหร่ และจักรวาลก็กำลังยิ้ม เพราะมันรู้ว่าอีกไม่นาน สองเส้นทางที่เคยแยกจากกันจะมาบรรจบ คุณจะไม่ต้องพยายามพูดให้น่ารัก ไม่ต้องพยายามทำตัวดีๆ เพื่อให้เขารัก เพราะเขาจะรักคุณในวันที่คุณเป็นธรรมชาติที่สุด เขาจะไม่กลัวอดีตของคุณ เขาจะไม่หนีเวลาคุณร้องไห้ และเขาจะไม่เอาแต่พูด แต่เขาจะอยู่ และเมื่อคุณพบเขา คุณจะเข้าใจว่าที่ผ่านมาทุกอย่างมันคุ้ม คุ้มกับการรอ คุ้มกับน้ำตา คุ้มกับการรักษาตัวเอง คนเดียวในค่ำคืนยาวนาน เพราะเขาคือรางวัลของความอดทน เขาคือคำตอบของการไม่ยอมลดมาตรฐานของหัวใจ เขาคือเหตุผลที่จักรวาลทำให้ทุกคนก่อนหน้านี้ต้องจากไป และเมื่อคุณได้พบเขาคนนั้น คนที่เหมือนเป็นอีกครึ่งของหัวใจ คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องรีบ ไม่ต้องเร่งสร้างความสัมพันธ์ เพราะทุกอย่างจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะฟังคุณในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาจะมองลึกลงไปถึงแผลที่คนอื่นเคยมองข้าม และเขาจะรักมัน เขาจะไม่ขอให้คุณเปลี่ยน แต่จะค่อยๆประคองคุณให้เติบโตไปพร้อมกัน เพราะรักแท้ไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในวะ อันที่สวยงาม แต่มันคือการจับมือกันแน่นๆแม้ในวันที่ทุกอย่างดูแย่ที่สุด คุณจะสังเกตได้ว่าเขาไม่เคยหายไปในวันที่คุณต้องการ แม้จะไม่ได้พูดหวานทุกวัน แต่การกระทำของเขาจะสื่อถึงความรักได้มากกว่าเสียงใดๆ เขาจะไม่เดินหนีเวลาคุณเงียบ เขาจะไม่รำคาญเวลาคุณซึม และเขาจะไม่หลบตาเวลาคุณร้องไห้ เพราะเขารู้ว่าในความเงียบนั้นมีเสียงของหัวใจ และในความอ่อนแอนั้นมีความกล้าที่กำลังจะกลับมา เขาจึงเลือกจะอยู่ เลือกจะเข้าใจ และเลือกจะรักแบบไม่กลัวเจ็บ ทุกการพูดคุยกับเขาจะเต็มไปด้วยความรู้สึกปลอดภัย เหมือนคุณไม่ต้องปกป้องตัวเองอีกต่อไป ไม่ต้องสร้างกำแพง ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง เพราะเขาจะไม่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือ แต่ใช้หัวใจจริงๆในการสัมผัสคุณ ในทุกคำพูดของเขาจะไม่มีคำว่า ต้อง ไม่มีความคาดหวัง มีแต่ความยินดีที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิต และคุณจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้พลาดอะไรเลย เพราะทุกการรอคอยพาคุณมาถึงคนที่คู่ควรกับความรักของคุณจริง ฮ่าฮ่า คุณจะไม่ต้องตั้งคำถามว่าเขารักคุณหรือเปล่า เพราะทุกสิ่งที่เขาทำจะตอบได้ชัดเจนกว่าคำพูด เขาจะมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาจะอยู่ตรงนั้นแม้ในวันที่คุณไม่ไหว เขาจะไม่เดินจากไปเวลาคุณผลักเขาออกเพราะกลัวเจ็บซ้ำ เขาจะไม่ยอมแพ้แค่เพราะคุณยังไม่กล้าเปิดใจ เขาจะค่อยๆรอ ค่อยๆอยู่ ค่อยๆทำให้คุณเชื่อว่า ไม่ใช่ทุกคนจะจากไปเมื่อคุณรักจริง และนั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลต้องการให้คุณได้เจอ ความรักที่ไม่เร่งรีบแต่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องพิสูจน์แต่มั่นคง ความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบายแต่สัมผัสได้ มันคือความรักที่เกิดจากการเชื่อมต่อของสองจิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่ร่างกายหรือคำหวาน แต่คือความสอดคล้องในระดับลึกที่สุด ที่แม้เงียบก็ยังรู้สึกถึงกัน แม้อยู่ห่างก็ยังส่งพลังถึงกัน และแม้เวลาจะเปลี่ยน ใจก็ยังคงเหมือนเดิม จักรวาลไม่เคยผิดพลาดเลยสักครั้ง และหากคุณยังไม่พบเขาคนนั้น จงรู้ไว้ว่ามันไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีอยู่จริง แต่มันแปลว่าเขายังมาไม่ถึง และคุณก็ยังไม่ถึงจุดที่จะรับเขาเข้ามาได้อย่างเต็มหัวใจ เพราะรักแท้ไม่ใช่แค่การได้เจอ แต่มันต้องมาพร้อมเวลาและสภาพแวดล้อมที่ใช่ เพื่อให้มันงอกงามและเติบโตได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะร่วงโรยหรือหายไป และในวันที่คุณทั้งสองได้พบกัน คุณจะไม่อยากย้อนกลับไปหาใครคนเก่าอีกเลย คุณจะไม่คิดถึงอดีตที่เจ็บ ไม่รู้สึกเสียดายใครที่เคยจากไป เพราะเขาคนนั้นจะทำให้คุณรู้ว่า ความรักที่ดีคือสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ในทุกวัน แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด แม้ในวันที่ไม่มีอะไรดีเลย แค่ได้ยินเสียงเขา แค่ได้มองหน้าเขา หัวใจของคุณจะรู้สึกปลอดภัยราวกับอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาล คุณอาจเคยเสียใจที่เคยให้ใจผิดคน แต่ในวันที่คุณได้รักถูกคน คุณจะขอบคุณทุกบาดแผลที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งพอจะรับรักแท้เข้ามาได้ คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตคุณจากภายใน ความรักครั้งนี้จะ ไม่ทำให้คุณหมดพลัง แต่จะเติมพลังให้คุณทุกครั้งที่ล้า จะเป็นแสงในวันที่คุณมืดมน และจะเป็นแรงผลักให้คุณกล้าก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ต้องหันหลังมอง จักรวาลรู้เสมอว่าคุณต้องการอะไร แม้คุณจะยังไม่แน่ใจ มันฟังเสียงลึกๆในใจคุณ มันเห็นความเจ็บปวดที่คุณไม่เคยพูดออกมา และมันกำลังตอบสนองสิ่งนั้นด้วยการส่งคนคนหนึ่งเข้ามา คนที่ถูกออกแบบมาให้เข้าใจคุณโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คนที่รู้จักหัวใจคุณโดยไม่ต้องผ่านอดีตร่วมกันมาก่อน เพราะเขาคือจิ๊กซอว์ที่หายไป และจักรวาลคือมือที่กำลังวางเขาไว้ข้างๆคุณและเมื่อเขาคนนั้นปรากฏตัวขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะไม่ต้องสงสัยอีกเลยว่ารักแท้มีอยู่จริงเพราะแค่การอยู่ใกล้เขาหัวใจของคุณจะสงบความรู้สึกกลัวจะค่อย หาเลือนหายและความมั่นคงที่คุณไม่เคยได้รับจากใครจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องร้องขอคุณจะไม่ต้องหลบสายตาเพราะกลัวถูกมองทะลุคุณจะไม่ต้องกลัวถูกทิ้งกลางทางเหมือนเคยเพราะเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่กับคุณแม้ในวันที่คุณไม่มีอะไรนอกจากน้ำตาและความเงียบ เขาจะไม่แค่ฟังคุณด้วยหูแต่จะฟังคุณด้วยหัวใจจะมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจจะสัมผัสมือคุณอย่างแผ่วเบาแต่มั่นคงราวกับว่าหากปล่อยมือเพียงนิดเดียวเขาอาจพลาดใครบางคนที่จักรวาลส่งมาให้เขาอย่างตั้งใจเขาจะเป็นเหมือนบ้านหลังเล็กๆที่คุณอยากกลับไปเสมอไม่ว่าจะเหนื่อยล้าจากโลกภายนอกแค่ไหนเพราะแค่มีเขาโลกก็เหมือนจะเบาลงหายใจง่ายขึ้นและหัวใจก็เต้นเป็นจังหวะที่สงบอีกครั้ง เขาจะไม่หันหลังให้เวลาคุณผิดพลาดจะไม่ซ้ำเติมเวลาคุณล้มจะไม่หายไปในวันที่คุณหมดศรัทธาในตัวเองเขาจะอยู่ตรงนั้นยิ้มให้เบาๆแล้วบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเก่งตลอดเวลาคุณไม่ต้องแกล้งเข้มแข็งทุกวันคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นคนดีพอเพราะในสายตาเขาคุณดีพอแล้วคุณคือของขวัญคุณคือคำตอบและคุณคือบทสรุปของการรอคอยอันยาวนาน คุณจะไม่ต้องรีบพูดอะไรเพื่อให้เขาเข้าใจเพราะแม้คุณจะเงียบเขาก็ยังฟังได้แม้คุณจะสับสนเขาก็ยังอยู่แม้คุณจะเดินออกห่างเพราะกลัวเจ็บเขาก็ยังรอไม่เร่งให้คุณรักเขากลับเร็วเกินไปไม่บังคับให้คุณลืมอดีตทันทีไม่ตัดสินสิ่งที่คุณเคยผ่านมาแต่จะค่อยๆเดินไปกับคุณเข้าใจคุณและยืนยันกับคุณทุกวันว่าเขาอยู่ตรงนี้และจะไม่ไปไหน จักรวาลไม่เคยใจร้ายกับคุณมันเพียงแค่รู้ว่าคุณมีค่าเกินกว่าจะยกหัวใจให้ใครผิดคนมันเลยพาคุณผ่านบทเรียนผ่านบาดแผลผ่านน้ำตาผ่านความเปล่าเปลี่ยวเพื่อให้คุณแข็งแรงพอที่จะไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อให้ใครอยู่ และเพื่อให้คุณกล้าที่จะรอคนที่ไม่ต้องพยายามให้เขารักแต่เขาจะรักคุณตั้งแต่วันที่คุณยังไม่แน่ใจในตัวเองด้วยซ้ำเขาจะไม่กลัวอดีตของคุณเขาจะไม่เอาความรักมาแลกเปลี่ยนกับการควบคุมเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นภาระเขาจะไม่ใช้ความใกล้ชิดเป็นเครื่องมือลดค่าคุณเขาจะไม่หายไปตอนที่คุณต้องการที่สุดเขาจะไม่พูดคำว่ารักแล้วทำเหมือนไม่เคยพูดมันเลยเพราะทุกการกระทำของเขามันจะหนักแน่นจริงใจและเต็มไปด้วยพลังที่ทำให้คุณเชื่อในความรักอีกครั้ง และคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะเขาบอกให้เปลี่ยนแต่เพราะเขารักคุณแบบที่คุณเป็นคุณเลยอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยากพูดดีขึ้นอยากฟังมากขึ้นอยากให้มากขึ้นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจเพราะคุณรู้ว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไว้กลางทางไม่ปล่อยให้คุณจมอยู่กับความรู้สึกที่เคยถูกทิ้งแต่จะดึงคุณขึ้นมาและบอกว่าพอแล้วนะคุณไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว